แว่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bowsure ค่ะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ คืออยากจะบ่น มือสั่น แล้วก็เหงื่อออก มีความหิว แล้วก็ เอ่อ จะบ่นกับสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนก็เจอกันเนาะ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะในณที่นี้ด้วย เพราะว่าโบไม่ได้เอาขา แบบ เซลฟี่มาเนาะ คือ มันก็องศาการถือมันก็แย่นิดนึง คือจะบอกว่า ประสบการณ์ของการกิน หาที่ คืออยากให้กำลังใจของผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ผู้บริโภค เออ เอาใจช่วย คือเราก็อยากกินแหละ แต่ว่าที่นั่งพักนั่งกินก็ไม่มี อันนี้คือหิวจนแบบจะเป็นลมอยู่แล้วอะ แล้วก็เลยแบบซื้อกาแฟใช่ปะ แล้วก็เลยขออนุญาต นะ พี่เจ้าของว่าแบบขอนั่งกินข้างหน้านี้ได้ไหมคะ เพราะว่าแบบคือจะเป็นลมแล้วไง เออ นี่ก็ความยากลำบาก ไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูดิ <laughs> แล้วหูก็แดงอะ ดูดิ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ย มันคือความลำบาก เอาใจช่วยนะคน บ๊ายบาย bowsure จ้า